วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราก็จะพามาเที่ยวชมตึก 16 นะคะ หรือว่าที่พวกเราคุ้นเคยกันว่าตึกอาจารย์ใหญ่ค่ะ
ค่ะแล้วเราจะพามาดูส่วนต่างๆของอาคารกันนะคะ เริ่มจากทางด้านเข้าทางด้านหน้าอาคารนะคะ ไปดูจากวัสดุที่ใช้นะคะ ทางด้านในเรื่องของพื้นนะคะ ก็จะ ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เป็นปูนขัดมันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอันตรายนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อคนอื่นได้ค่ะ ควรจะเปลี่ยนวัสดุค่ะ แล้วก็ ถัดมานะคะ
Making a mess. With all my hope is gone.
ต้องควบคุมระบบต่างๆของอาคารนี้กันนะคะ ค่ะ ซึ่งภายในตรงนี้ก็จะเป็น janitor นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะแยกเป็น janitor room ค่ะ แล้วก็ส่วนห้องแม่บ้านก็ไม่ควรรวมอยู่กับห้องนี้นะคะ ควรจะแยกเป็น housekeeping room ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่คือภายด้านหลังของอาคารนะคะ อันนี้ก็คือตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่ควรจะมีสิ่งของต่างๆ เหล่านี้มาบังเอาไว้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัวคอมแอร์นั้นทำงานหนักยิ่งขึ้น แล้วก็จะเปลืองไฟฟ้าด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับด้านโน้นนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวสายไฟแล้วก็ตัวหลอดไฟอะค่ะ ก็คือ มีการผูกไว้โดยเชือกฟางเฉยๆ ก็คือควรที่จะยึดน็อตเข้าไปกับ ตัวติดตั้งหลอดไฟเลย แล้วก็ส่วนสำหรับตัวสายไฟนะคะ ก็คือควรจะมีท่อร้อยสายไฟอะค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวสายไฟอันนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเก็บรายละเอียดมากขึ้น ก็คือเราควรจะดัดให้ทั้งสองฝั่งนั้น มีความโค้งงอที่เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ
ชั้น 2 ของอาคารนะคะ ก็จะพบว่าผนังเกิดรอยแตกร้าวขึ้นนะคะ ซึ่งผนังที่เกิดจากรอยแตกร้าวสามารถเกิดได้แบบจากสาเหตุ 2 สาเหตุนะคะ ก็คือเกิดจากการฉาบปูนไม่ดี และเกิดจากการทรุดตัวของอาคารนะคะ ซึ่งผนังในส่วนนี้เกิดจากการฉาบปูนไม่ดีค่ะ ค่ะและนี่คือตู้ไฟสำรองนะคะ ไฟสำรองจะทำงานเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือเหตุเพลิงไหม้1ชั่วโมงนะคะ จะให้แสงสว่างเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงจากไฟ2ดวงนั้นนะคะ ชั้น 2 ของตัวอาคารนะคะ ก็จะพบกับระบบเตือนภัยแบบต่างๆนะคะ เป็นระบบแบบดึงเพื่อให้กริ่งด้านบนดังนะคะ ถังดับเพลิงก็จะเป็นถังดับเพลิงชนิดที่แบบสามารถดับ เหตุเพลิงไหม้ได้ทั้ง 3 แบบนะคะ เหตุเพลิงไหม้ทั่วไปนะคะ เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดจากแก๊สสารเคมี และระบบไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ซึ่งวันหมดอายุของถังดับเพลิงก็คือ 2556 นะคะ ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะ แล้วทางด้านบนนะคะ จะพบกับป้ายทางหนีไฟนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนค่ะ